โหยิ่งเดินขยี้ครับเดินขยี้อีกแล้ว
โอ้โหดูครับ
เต็มเต็ม
ไม่รู้ไปโกรธใครมาครับแต่ว่าเป็นสไตล์ของขวัญข้าวนะครับ ไทยอะคาเดมี่จาก ยู เอส เอ อ้าวครับดูครับมันอยู่แล้วครับช่องแปดรายการนี้เพียโดนหมัดแยบครับ
โอ้โหแข้งขวาสวยครับซาร่า เริ่มจะมาแล้วครับ
เพราะว่าซาร่านี่ยังไม่ช้ำนะครับ ต้องเป้าใหญ่นะครับตัดสีข้างต่อยหน้าอกต่อยขั้วหัวใจไปก่อนครับเอา
โอ้โห ถ่ายครับ
โอ้ดีทั้งคู่เลยครับคู่นี้ เอาครับเอาแล้วครับ
โอ้โหหมัดขวามาแล้วครับ กำปั้นของขวัญข้าวครับ
เอาครับ บนเวทีนั้นนัก อ้าวครับมาแล้วขวัญข้าวต้องโดนก่อนครับลูกศิษย์ของพี่แจ็คกี้ ลูกศิษย์ของพี่เล็กเมืองเพชรอ้าวใส่ไปครับ ชีวิตคือการต่อสู้ครับยอมไม่ได้แพ้ไม่ได้ครับบนเวที
โอ้มาแล้วครับหมัดของทางด้านของซาร่าครับ
แล้วไปเล็งหน้านี่ไม่โดนครับต้องต่อยหน้าอกครับเอาครับ เดินให้ลึกก้าวให้เร็วกว่านี้เสียงกองเชียร์ครับ แฟนๆหน้าจอช่องแปดคงจะได้ยินแล้วครับไม่ต้องบรรยายครับเอาแล้วครับเครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้ว นี่คือสไตล์ของขวัญข้าวครับ
เอาละครับเริ่มเดินเดินแล้วครับซาร่าโอ้โหหมัดขวาหน้าหันแต่ว่ายังยืนได้ครับ
นายกสมาคมคนยอมเจ็บตัวครับ นายกสมาคมหญิงตัวจริงครับคนนี้ขวัญข้าว หางคิ้วหางคิ้วขวาตัวเองกันบวมเหมือนกันนะครับ อ้าวซ้ายหมัดแข้งมา ซ้ายมาเริ่มจะมาเป็นชุดแล้วเอา
โอ้โหหมัดขวาครับแม่โดนแล้ว ต้องมาแบบเนื้อๆนะครับโอ้โหขวัญข้าวครับแม่ท้าให้เตะเข้ามาครับ โอ้โหเจอหมัดซ้ายนะครับ ต่อยยังไม่ถึงเข้ามาเอ้าต่างคนต่างแลกครับต่างคนต่างโดน โอ้โหซาร่าก็ขยันครับขวัญข้าวก็ขยัน
อืมเอาครับ นี่ครับพอยกสองยกสามก็จะเป็นอย่างนี้แล้วครับ แม่ดูครับดูลี่ห้อของขวัญข้าวครับ ใต้ตาของซาร่านั้นปริออกมาแล้วนะครับบวมเป่งมาแล้ว พายุกำปั้นมาแล้วครับรถถังเมืองนนท์มาแล้วครับไม่โหดไม่ใช่ขวัญข้าวครับแจ็คกี้ยิม ไล่เข้ามานะผู้บรรยายโอ้โหดูครับ
ปลีแล้วครับทางด้านของซาร่าแต่ก็ยังกัดฟันสู้กัดฟันสวนครับ ขวัญข้าวนี้ไม่ปล่อยอยู่แล้วครับวิญญาณเพชฌฆาตเต็มเปี่ยม แม่ดูเหมือนว่าจะอ่อนลงไปแล้วครับทางด้านของซาร่าทางด้านของซาร่าครับ
อืมโอ
โอ้โห้หมัดขวาเต็มๆ
ยขวาเต็มเต็มขวาเต็มเต็มครับกดด้วยขวาสองหมัด โอ้
โอ้โหหมัดขวาแล้วครับ
ยโดนขวาแล้ว
โอ้โหยิ่งเดินขยี้ครับเดินขยี้อีกแล้ว
อืม โอ้โหดูครับ
เต็มเต็ม
ไม่รู้ไปโกรธใครมาครับแต่ว่าเป็นสไตล์ของขวัญข้าวนะครับ
มองถึงน็อกแล้วครับ
ซาร่าก็สู้แหลกครับโอ้โหเบ้าตาหน้าตานี่เละไม่ไหวครับกรรมการต้องนับเลยครับต้องนับแล้วครับอาจารย์ปิยะเหลงสุดใจเป็นการเซฟนักมวยไปด้วยนะครับ
บวกกันไปสู้กันไปนี่เข้าเป้านะครับนี่ครับหลักฐานอยู่ที่ใต้ตาขวาของซาร่าโกเฮียครับ
สิบห้าย่างสิบหกครับ เอาครับถามว่าเคยแพ้ไหมเคยแพ้ครับขวัญข้าวถามว่าเคยท้อไหมไม่เคยท้อครับเด็กคนนี้ครับ มีมีหน้าที่เรียนหนังสือครับและดูต่อยแต่ละหมัดครับ โอ้โหโดนเข้าไปเต็มๆครับ ต้องชมซาร่านะครับ
The red Corner! ขวัญข้าว